และในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ก็จะถือว่าเป็นการเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกตั้งในระดับแรกก็คือในระดับอำเภอนะคะครั้งนี้เราจะไปเริ่มกันที่อำเภอก่อน
อืม ค่ะ
ซึ่งในช่วงกกต.ขอบอกวันนี้เรามีขั้นตอนการเลือกมาให้ติดตามกันไปดูกันค่ะว่าเขาทำกันยังไงค่ะ
วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง ขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ จากคำถามที่ว่า ขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอดำเนินการอย่างไร ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ มีสองขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้สมัครเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันไม่เกินสองคน และสามารถเลือกตนเองได้ แต่จะลงคะแนนบุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนไม่ได้ ซึ่งผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดห้าคนแรก จะผ่านเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง จะแบ่งกลุ่มออกเป็นสี่สาย โดยการจับฉลาก ซึ่งผู้สมัครต้องเลือกบุคคลกลุ่มอื่น ที่อยู่ในสายเดียวกัน กลุ่มละหนึ่งคน แต่จะเลือกตนเองหรือบุคคลอื่นในกลุ่มเดียวกันไม่ได้ และผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดสามคนแรก ของกลุ่มตามสายที่แบ่งไว้ จะไปสู่การเลือกระดับจังหวัดต่อไป แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไป ในเรื่องขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดค่ะ